ดีค่ะวันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวไปชม ห้องแรกกันเลยนะคะ แต่มันปรับปรุงใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องแรกกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะเราปรับปรุงบ้านบาร์บี้เยอะมากเลย ก็บางทีก็ซื้อของใหม่มาด้วยนะ บางทีก็ไม่ได้ซื้อก่อนที่จะปรับปรุงอะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องของแมว พวกหมาแมว ห้องเป็นห้องของเด็กๆนะคะ ห้องของเด็กๆก็จะมีเตียงนอน ก็จะมีเปียโน มี มีเก้าอี้ เออ อันนี้จะเป็นทีวีนะคะ ไอ้พวกนี้เราเอามาจากบ้านของจิ๋ว ซื้อมาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มันมีพวกบ้าน พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรครบเลย อันนี้ยังไม่ได้เอามาหมดนะ เออ เซ็ตอันนั้นนะคะ กล่องใหญ่ๆนู่นน่ะ นู่นน่ะ เออ ใช่ค่ะ เราเอามาจากเซ็ตนู้นนะคะ เรามาวางในบ้านบาร์บี้อาจจะเห็นกระโปรงเรานิดนึงนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำเด็ก เป็นอ่างอาบน้ำของเชอรีนนะคะ เป็นของเชอรีนนะคะ ก็คือตัวนี้นี่เอง เชอรีน มันก็อาบน้ำได้พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ มันอาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ก็โอเคอ่ะ ให้เป็นของเชอรีน เราตั้งชื่อใหม่บ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าชื่อนี้ก็ไม่ชอบชื่อนั้นก็ไม่ชอบ อ่างอาบน้ำของเชลซีกับสเตซี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะ เอ้ย นั่นก็จะเป็นไอ อันนี้จะเป็นโอ อะไรอะ เอ่อที่ส่องกระจกที่จริงมันอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วเอามาอยู่ในห้องน้ำนะคะ ที่สีจริงๆอ่ะ มันที่จริงมันเป็นสีสดนะ มองในกล้องอาจจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ที่จริงมันสีสดสด สดมากเลยสีเข้มมาก ต่างกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอม เขาเรียกว่า กระจกนะคะ กระจกแล้วก็จะมีเตาผิงค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย เย้ ในนี้มันมืดแล้วเราต้องหยิบออกมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เป็นใส่เสื้อผ้าอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็นชักโครกค่ะ สามารถเปิดฝาได้ ปิดฝาได้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เปิดปิด เปิดปิดได้นะคะ เป็นชักโครกจิ๋วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัว เป็นเซตครัวใหม่ค่ะ อันตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อผลไม้นะคะ ทำเองค่ะ ทำมาจากดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฮอทดอกไส้กรอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ พวกกับ แก๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ค่ะ แล้วก็เอาสองอันนี้ออกมาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เลื่อนออกมาได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานไฟฟ้านะคะ ก็ชามพวกอะไรทุกอันก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้ก็จะ เป็นพวกไข่ดาว พวก เอ่อยางลบที่มันเป็นพวกตะหลิว พวกมีด พวกช้อน พวกส้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่แบบนี้เอาไว้นะคะ ค่ะ อันนี้มันเป็นของเลียนแบบนะ ไม่ใช่ของแท้นะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟกระจกมันหายนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดมาก็จะเป็นเอ่อไก่เวฟอยู่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ค่ะ ข้างในก็จะมีไอติมกับน้ำชานะคะ เอ่อ ตู้นี้ค่ะ เป็นตู้ใหญ่นะคะ ตู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ที่หล่นลงมาก็จะเป็น กุชชี่ยางเราเอามาเล่นด้วยนะ มันเป็นเอ่อ โดนัท มันไม่โฟกัสอะกล้องไม่ยอมโฟกัสเลยนะคะ เป็นโดนัทเนี่ยค่ะ เป็นพวงกุญแจอะค่ะ แล้วเอามาเล่นด้วยนะคะ มันจะได้มีอาหารเยอะๆ เราต้องเอาออกมาที่สว่างๆให้ดู อันนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโดนัทเหมือนกันค่ะ เป็นโดนัทยางลบ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมพลาสติกค่ะ มันเป็นรูโบโบอะ นมพลาสติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังแผ่น อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกสองชิ้น ไอติม เอ่อ อันนี้เป็นอะไร เป็นคัพเค้ก อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นปาท่องโก๋ค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลย เราลืมไปนะคะว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเป็นห้องของเล่นของเด็กๆนะคะจะเป็นชิงช้าค่ะ แกว่งได้นะคะ ไม่เหมือนที่ซื้อที่ไดโซะนะคะไดโซะมันจะเป็นไอ้นี่ นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยค่ะค่ะเออเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันก่อนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะเป็นที่นั่งแบบว่า มานั่งคลายเครียดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องเก็บของก็ว่าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีนี่เป็นฟัตเตอร์ชายนะคะอันนี้ขนาดหกนิ้วนะคะมีปีกนะคะเป็นลายผีเสื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องอะไรจำชื่อไม่ค่อยได้หรอกนะ อันนี้ก็จะข้างล่างก็จะเป็นพวกเสื้อพวกกระเป๋าอันนี้เรียกว่าเป็นห้องเก็บของหรือห้องแต่งตัวก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสแตนอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะนี่เป็นแว่นตาของเราเอง ที่เหลือไม่เกี่ยวหมดเลยค่ะที่เหนือเป็นที่นั่งบาร์บี้นั่งดาดฟ้านะคะชั้นดาดฟ้าห้องนี้เป็นชั้นดาดฟ้าหมดเลยนะคะเราทำเป็นแบบนี้เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะคะ เพราะว่าบาร์บี้เราเล่นทีเดียวมันเยอะมากเลยไงอันนี้ก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะค่ะนี่เป็นโต๊ะนะคะ ในนี้ก็ข้างในนี้ก็จะมีชุดลาติกอยู่ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะขอโทษนะคะเราจำผิดค่ะที่จริงมันมี ตะกร้ากับชุดนะคะขอโทษทีนะคะเราจำผิดอะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะคุกกี้ที่ใครๆก็ไม่อยากได้ในวันวาเลนไทน์ เอ้ยวันจับฉลากสิ ค่ะลืมรีวิว stand ได้คือว่าก็จะเป็น stand ของ Monster High Monster High มันเอวเล็กมันใส่ได้ บาร์เราเคยไปใช้กับบาร์บี้อ่ะมันใส่ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่า มันใส่แล้วหลุดใส่แล้วหลุดนะ ที่จริงโคมไฟอันนี้เราตั้งไว้อยู่ตรง นี้นะ เวลานั่งจะได้สว่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดู ห้องนอนกันต่อเลยนะ เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนที่เออ ที่ซื้อมานะคะประกอบกว่าจะได้ค่ะแต่ไม่ได้เอาคลิปลง YouTube นะ เพราะว่า ถ่ายใน iPad ป้าจะถ่ายเล่นๆเฉยๆนะคะเพราะว่าคลิปมันนานด้วย มันคงเกินสิบห้านาทีอะค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าคลุมหัวเตียงค่ะอันนี้ก็จะเป็นให้มีมีรูแล้วก็สอดลงไปนะคะ นี่ก็ประกอบปุ๊บลงไปปุ๊บลงไป ก็ที่จริงมาเขาจะมีอย่างเงี้ยมาให้เป็นเตียงนอนที่สามารถพับได้ค่ะ แล้วก็เป็นหมอน นิ่มมาก ก็เป็นผ้าปูที่นอนค่ะ ไม่ใช่ผ้าห่มนะคะถ้าใครว่าจะทำเป็นผ้าห่มก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเวลาที่น้องบาร์บี้นอนมันจะไม่สวยค่ะมันจะดูเป็นแบบพลาสติกไปเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแสดงสแตนที่ยังไม่ได้ประกอบนะคะ เอ่อข้างบนนู้นประกอบแล้วค่ะมันเป็นประกอบนะ ที่เราเอาไว้อย่างนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่เครื่องปรับอากาศกับ ยางลบค่ะยางลบทำเป็นเก้าอี้ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตเก็บนะบางที่เราอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะเพราะว่าเราเผลอตัด อันนี้ก็จะเป็นที่ตกแต่งค่ะเป็นน้องลิงนะคะ น้องลิงค่ะ จึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้ายังอยู่ในห้องนอนอยู่นะห้องนอนถ้าใครได้ห้องนอนเนี้ยดีมากๆไปจนถึงตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มากับเซตเตียงนอนค่ะอันนี้กับอันนี้มาซิสด้วยกันนะคะแต่สมุดอันนี้เราทำเองนะ เปิดที่จริงมันเป็นหลุดอะค่ะมันก็เลยต้องเอาสกอตเทปปิดไว้ มันหลุดอยู่แล้วแหละ มันก็จะเป็นเอ่อ กระเป๋ากระเป๋าแล้วก็ชุดหนึ่งชุดข้างบนก็จะมีที่หมุนนะคะเนี่ยค่ะที่หมุนนะคะสามารถหมุนได้เนี่ยค่ะ อันก็จะเป็นมงกุฎมีกระเป๋ามีที่คาดผมมีโน้ตบุ๊กนะคะ ค่ะ นี่นะคะที่จริงกดอ่ะมันจะสามารถร้องเพลงได้อ่ะ มันร้องได้นะแต่เราใส่ถ่านเข้าไปแล้วแล้ว มันไม่ร้องอ่ะ สงสัยถ่านหมดนะ อ่าในนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นพรมที่ทำขึ้นเองค่ะ ไม่ต้องไปใช้ผ้าทำนะคะเราทำมาจากกระดาษค่ะมันปิดไม่ค่อยสนิทหรอกตู้อ่ะมัน มันเป็นเป็นของเลียนแบบอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อหนังสือ หนังสือไว้เขียนอันนี้หนังสือไว้อ่านนะคะ เก็บ อุปกรณ์ที่แถมมากับในนี้ก็จะ เนี่ยค่ะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ทำเอง มีน้ำหอมค่ะน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวีค่ะ หวีอันนี้นะจิ๋วมาก อันนี้ก็จะแถมมากับที่อื่นนะเราไม่บอกแล้วเนาะว่าอันไหนมันแถมมากับมันอันไหนไม่ได้แถมมากับมันอะ อันก็จะเป็นกำไลของเอ่อ กำไลของ Tinker Bell นะคะ Tinker Bell ถ้าใครดูละครบาร์บี้ของเราแล้วมันก็จะ รู้นะคะว่า Tinker Bell เป็นคนยังไงค่ะของเราไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องนะเพราะว่ามัน ไม่รู้จะตั้งชื่อวาลีก็เล่นอย่างนั้นแหละ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ อันนี้เป็นเครื่องเป่าผมกับรางวัลนะคะ นี่ค่ะทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้เก้าอี้เราชอบมากเลยมันทั้งสูงทั้งสวยทั้งอะไร แต่เราชอบเก้าอี้ของปลอมมากกว่าของแท้มันจะเป็นแบบเนี้ยไม่ชอบอ่ะ เล็กกว่าเราชอบอันใหญ่นะ เออเราแล้วตัวเครื่องแป้งอ่ะตัวตัวนี้เราก็ชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันมาเป็นอันเล็กๆอ่ะไม่ใช่อันใหญ่เหมือนอันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหวีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์กับ นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ค่ะ กับ กับกระจกค่ะนี่ก็จะเป็นกระจก อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพของเดคิโลล่านะคะ เออลืมบอกไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่า Monster High อยู่นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ มาดูชั้นก็เลย ชั้นแรกก็จะเป็นพวก อันนี้ชั้น ชั้นเราไม่ได้เปิดมานานมากเลยนะ อาจจะมีหลงหลงลืมมีหวี เอ้ย มีกระจกค่ะ กระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ มีสร้อยข้างในก็จะมีสร้อยกับกระต่ายค่ะ เป็นตุ๊กตาของ ของรักของห่วงของแดคิโลล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอค่ะ ของ Barbie Fashionista ที่คาดผมค่ะ หวีค่ะ ก็หวีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นจานสีที่มันแถมมากับตัวเด็กคนแล้วที่จริงมันมีพวกกันด้วยแต่มันหายนะ โบค่ะ กำไลค่ะ บัวรดน้ำค่ะ โทรศัพท์นะคะ แล้วก็หวีค่ะ เออกระเป๋าสะพายกับสร้อยค่ะ เมื่อกี้อะไรหล่นอะเราเห็นนะ เนี่ยกระเป๋าอันนี้นะหล่น กระจก iPad หวี สร้อย แล้วก็สร้อย แล้วก็โทรศัพท์จิ๋วค่ะ เอามาจากเลโก้นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราใส่อะไรเข้าไป เรายัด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 ไว้อย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใส่อะไรเข้าไป คือพรุ่งนี้เราจะไปสิงคโปร์แล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ เราไปวันที่สิบเก้าค่ะ ไปสิงคโปร์แน่ ใครเคยไปมายังอ่ะ อืม ถ้าไปแล้วก็จะรู้ว่ามีอะไรใช่ไหม แต่เรายังไม่เคยไป เออ เราออกครั้งต่างประเทศครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือพี่สาวเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะ เออ ได้ไปต่างประเทศบ่อยมาก ไปทั่วโลกเลย